สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Bukit Batok Nature Park นะครับ ประเทศ singapore นะครับ สำหรับประเด็นของวันนี้นะครับ ผมจะพาไปดูหน้าผาหินนะครับ ที่ซ่อนตัวอยู่ใน park แห่งนี้นะครับ ซึ่งก็ห่างจากจุดนี้ไปประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติที่สวยงามนะครับ เป็นหน้าผาหินที่สวยงาม แล้วก็มีแอ่งน้ำอยู่ด้านหน้านะครับ และสำหรับหน้าผาหินตรงนี้นะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า quarry นะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่คุ้นกับศัพท์คำนี้เท่าไหร่นะครับ ลองไปเปิด Google ดูนะครับ quarry ตัวนี้ก็แปลว่าเหมืองแร่นะครับ แต่เท่าที่ดูจากภูมิศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่เหมืองแร่นะครับ มันเป็นเหมือนลักษณะเป็นหน้าผาหินนะครับ สำหรับทางตรงนี้นะครับก็เป็นทางชันนะครับ ระยะทางก็ หลายร้อยเมตรอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับผมจะพักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะไปถ่ายที่ตรงที่มีอะไรที่น่าดูมีอะไรที่เป็นไฮไลท์ที่สำคัญสำคัญนะครับ ตรงนี้นะครับถ้ามองย้อนหลังจากที่เดินผ่านมานะครับสำหรับด้านหน้าของผมนี่นะครับก็เป็น car park นะครับก็เป็น ลานจอดรถนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ tower สูงๆนี่นะครับก็เป็น communication tower นะครับ ซึ่งเป็นเสาที่ใช้สำหรับติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่จุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เรียกว่า meeting point number 3 นะครับ จุดนัดพบหมายเลข 3 นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นทางสองแพร่งนะครับ ทางหนึ่งก็เป็นทางเดินที่จะไปยัง Quarry Cliff นะครับ เป็นหน้าผาหินนะครับ ส่วนอีกทางหนึ่งนะครับ ก็จะเดินขึ้นเขาไปอีกหน่อยนะครับ ซึ่งข้างบนไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ตั้งของ tower นะครับ ที่ติดตั้งอุปกรณ์สื่อสาร ในที่นี้ก็มีชื่อว่า Bukit Batok Transmission Center นะครับ อันนี้นะครับทางสองแพร่งที่ผมว่าทางนี้นะครับ ทางที่จะเดินไปหน้าผาหินนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะมีอนุสรณ์สถานเกี่ยวกับสงครามนะครับ สำหรับด้านนี้นะครับก็เป็นภาษาอื่นๆนะครับ เริ่มตั้งแต่ภาษามาลายูนะครับ ภาษามาเลเซีย ภาษาจีน ภาษาทมิฬนะครับ ก็คือเป็นภาษาของอินเดียเชื้อสายสิงคโปร์นะครับ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้นะครับมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นนะครับ
สำหรับเรื่องราวของบันทึกนี้นะครับเขาก็มีย่อๆไว้นะครับเขาบอกว่าอนุสรณ์สถานตรงนี้นะครับก็ถูกสร้างขึ้นโดยฝั่งพันธมิตรนะครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ปี 1942 นะครับซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นได้ยกทัพขึ้นบกในแถบภูมิภาคนี้นะครับไล่ตั้งแต่ประเทศไทยมาเลเซียนะครับแล้วก็เข้ามาที่สิงคโปร์โดยผ่านทางมาเลเซียนะครับแล้วก็ตรงบริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่สู้รบนะครับ แล้วก็มีคนตายนะครับมีทหารล้มตาย
หลังจากนั้นนะครับหลังสงครามสิ้นสุดนะครับก็ได้มีการสร้างอนุสรณ์สถานไว้ตรงนี้นะครับถัดไปผมจะพาไปดูหน้าผาหินนะครับที่ซ่อนตัวอยู่ด้านในนะครับ
โอเคครับ อันนี้คือด้านข้างนะครับ ซึ่งภาพ ไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินอ้อมไป ดูด้านหน้านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งก็เป็นหน้าผาหินนะครับ แล้วก็มีแอ่งน้ำอยู่ด้านหน้านะครับ ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามมาก เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูใกล้ๆนะครับว่า จะงดงามขนาดไหนนะครับ จะร่มรื่น จะสดชื่น จะงดงามขนาดไหนนะครับ เย็นๆนะครับ จะมีคนวิ่ง ออกกำลังกายมาจากข้างนอกนะครับ เสร็จแล้วก็ มาหยุดตรงที่หน้าผาแห่งนี้นะครับ พักผ่อน จากนั้นก็เดินทางกลับนะครับ อันนี้นะครับหน้าผาหิน สวยงามมากนะครับ ธรรมชาติช่างสร้างสรรค์นะครับ สำหรับตรงนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่ามันประวัติความเป็นมายังไงนะครับ มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติโค้งมนสวยแบบนี้ตามธรรมชาติหรือว่า มีการทำ เหมืองหินหรือมีการขุด ดินขุดหินออกนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจ ก็พยายามหาข้อมูลอยู่แต่ว่าไม่เจอนะครับ สำหรับรูปทรงนะครับ ถ้าดูจากสายตาเนี่ยนะครับ ถ้าบอกว่าเป็นธรรมชาติสร้างขึ้นมาเองนะครับ ไม่ได้มีการปรุงแต่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ สุดยอดนะครับ ต้องยกเครดิตให้ธรรมชาตินะครับ ว่าช่างสร้างสรรค์ช่างปั้นแต่งได้งดงามมากนะครับ โค้งมนได้รูปได้สัดได้ส่วนนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะถ่ายให้ดูจากด้านขวามือสุดของผมนะครับ แล้วก็ไปหยุดที่จุดกลางนะครับ ให้ดูว่างดงามขนาดไหนนะครับ น้ำใสแจ๋วเลยนะครับ อากาศร้อนๆนี่โดดไปสักตูมนี่โอ้โห สดชื่นเลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนี้นะครับ ผมจะจับภาพในโหมด Time Lapse ให้ดูสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ให้ดูความเคลื่อนไหวของผู้คนที่มา เยี่ยมชมจุดนี้นะครับ ว่าจะมีคนมาเยี่ยมชมมากน้อยแค่ไหนอย่างไร แล้วก็แต่ละคนมาทำอะไรกันบ้างนะครับ